แมว ไอ้เหี้ยแมว เกลียดมัน เล่าอะไรให้ฟัง แบบว่าฉันกำลังบอกว่าแล้วจากที่อ่านใจเข้าใจอะไรบ้าง มันเป็นการเหมือนกับว่า อ่านใจของอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งบอกให้ทำแบบนี้ได้อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ะบางทีมันก็เข้าใจบางทีก็ ไม่เข้าใจ แต่ฉันจะบอกให้แมวอ่ะมันพูดได้ เห็นปะแมวมันพูดได้แต่ว่า มันจะมีช่วงที่ชูก้าไม่สามารถกระพริบตาได้แล้วก็พยักหน้าได้เว้ย อันเนี้ยคือแปลกอันเนี้ยคือแปลกจริง นอกจากเสียงที่ได้ยินแล้วนะ ก็มีเสียงแทรกซ้อนจากข้างบนแต่ต้องแบบเหมือนว่าจิตหมุนนะอันนั้นนะถึงจะได้ยินถ้าว่าจิตไม่หมุนเวียนก็จะไม่ได้ยิน อย่างเช่นว่า ช่วงที่แบบ ไม่รู้พูดไง มันจะมี แตกวาระจิตยกระดับจิตให้ได้ยินก่อน โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวหลายปีมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเป็นเรียกได้ว่าเป็นสตอรี่เลยทีเดียวเชียว <laughs> เราไม่จบไม่สิ้นไม่แต่งนะกูบอกเลยหนังสือนี่กูไม่มีทางแต่งเลยนะกูไม่ชอบอ่านหนังสือนะ <laughs> ไม่เชิงว่าคือไม่ชอบอ่านหนังสือเหมือนเด็กทั่วไปอ่ะ คือไปร้านหนังสือไหมไปแต่คือ มันเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องอ่านเปล่าบางอย่างอะไรแบบนี้แบบว่าเราควรจะเรียนรู้ในสาขาที่เราต้องทำงานเปล่าวะ แต่พี่บีทำให้ฉันเปลี่ยนความคิดนี้ได้ เพราะว่าแกสามารถทำงานได้เว้ย ฉันไม่ทราบว่าทำอะไรแต่ว่า แกสามารถที่จะเนี่ยของน้า กล่องฉันหมดแล้วเหมือนกับว่าแกสามารถที่จะทำเว็บทำอะไรของแกได้แกเนี่ยน่าจะมีทักษะอย่างว่าบ้านเคยรวยมาแน่นอนบีเนี่ย ใช่ไหม <laughs> แกยังมีปัญญาเรียนได้อยู่นะ ฉันอยากจะถามแกมากเลยแต่ว่าฉันไม่อยากจะถามเลยว่ะ ทำไมอะฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้ทิ้งแกออกมาจากสยามนะฉันไม่ได้ไม่รักแกนะฉันรักแกนะแต่คือแบบว่าด้วยความที่หูฉันไม่ดีอ่ะเหมือนกับว่ามันได้ยินไงฉันก็เลยแยกออกมาเหมือนกับว่า ฉันว่าแบบ ฉันจำได้ว่ามองตามั้งแล้วแบบ ฉันชมว่าเนี่ยตาเธอสวยนะประมาณเนี้ยแบบว่า เฮ้ยเนี่ยแล้วฉันอาจจะเป็นคนที่ชอบคนจีนอยู่แล้วเนี่ยแบบว่าจีนกลางจีนแต้จิ๋วอะไรแบบเนี้ยฉันจะชอบคนจีนอยู่แล้วแบบแล้วคือแบบว่าคนจีนเนี่ยนะถ้าตั้งใจเรียนนะหน้าตามันจะบ่งบอกออกมาเลย ด้วยบุคลิกลักษณะที่หนึ่งอะ คือด้วยความที่แบบ พยายามมาไงมันก็จะแลดูเฮ้ยเราไปนั่งเช็คประวัติด้วยนะเออน่ารักดีว่ะแต่งตัวดีเรียบร้อยน่ารักอะแต่มันไม่ชอบพูดกับฉันหรอก ไม่รู้เหมือนกันอ๋อตอนฉันเป็นโรคประสาทใช่ป่ะน้ำหนักฉันมันลงไงเหมือนอาบน้ำไม่ได้ได้ยินเสียงน้ำหนักมันลงไปเยอะมาก เยอะมากอะถึงขั้นว่าเหมือนคนปกติเลยอะ80ได้ปะ9เบาอะลงไปเยอะอะจาก120 129ฉันลงแบบชนิดที่ว่าพวกมึงไม่มีทางลงได้ชาติเนี้ย เออ ฉันกำลังคิดว่าเดี๋ยวฉันจะรักษาโรคอ้วนเป็นอย่างเป็นทางการเลย จริงฉันคิดจะทำหลายร่างถ้าฉันมีตังค์ฉันจะทำนะ ฉันจะเปลี่ยนชีวิตคนอ้วนเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเลยฉันจะบอกให้ น่าสนับสนุนอะฉันจะทำอยู่เดี๋ยวฉันพร้อมก่อน <laughs> เดี๋ยวฉันพร้อมฉันมีเงินก่อนยังมีไส้กรอกชีสด้วยแต่กระทะไม่มีน้ำมันไม่มี ฉันอยากมีไมโครเวฟบ้านฉันไม่บอกเลยร้อน เดินลงข้างล่างนะไม่อยากทำอะไรเลยร้อนไปหมดเลย และอยากมีกระเบื้องนะปูไม่ได้นะเพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ของเราเราเช่าเขาอยู่ไง แต่เสียแบบว่าก็เช่าอยู่อะเช่ายายสมอยู่เช่าอะไรอย่างเงี้ย เออน้านี่เลย น้าดิเขายังไม่มีตังค์เลย ทำให้น้าเรามีตังค์เลยเดี๋ยวพอ ถึงน้าเรามีตังค์เขาก็อยู่อย่างนี้อยู่ดีอะเราว่าถ้าเรามีตังค์นะเราจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆเหมือนปัญญานั่นกุลเลยแล้วเราก็ทำห้องครัวแล้วเราก็ทำห้องอาหารตรงกลางเว้ย <laughs> ดีปะล่ะฝันไว้